ข้อ 5 มุมที่มีขนาดเป็นครึ่งของมุมบงส คือมุมใด มีขนาดเป็นครึ่งก็คือถ้าเรารู้ขนาดของมุมบงส ครึ่งหนึ่งก็ต้องหารด้วย2นำขนาดของมุมบงสหารด้วย2มุมบงส มีขนาด110องศา110หารด้วย2ได้เท่าไหร่คะ2คูณอะไรไม่เกิน10 2คูณ5เป็น10เหลืออีก1เขียนไว้หน้าเลข0 2คูณอะไรจะได้10 2คูณ5เป็น10มุมใดคะที่มีขนาด55องศา ก็คือมุมอะไรคะ มุมม ร น คือมุมม ร น ข้อ 5 มุมที่มีขนาดเป็นครึ่งของมุมบงสคือมุมมรน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time. For another time.